สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะมาพบกับดิฉันตรีณปางมณีชาตรีนะคะใน Exclusive Inside ค่ะ คุณผู้ชมคะข้าวนั้นถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทยที่วันนี้เรายังคงเป็นผู้นำในการส่งออก รวมไปถึงอีกตัวหนึ่งก็คืออ้อยที่นำไปสู่กระบวนการของการผลิตน้ำตาลนั่นเอง ก็ต้องบอกว่าในแต่ละปีนั้นสามารถสร้างเม็ดเงินเข้าประเทศปีหนึ่งเรียกว่ามหาศาลทีเดียวนะคะ และในแต่ละปีนั้นเราก็จะได้เห็นการจัดงานแสดงต่างๆที่เกี่ยวกับสินค้าหรือว่านวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวกับข้าวเพื่อที่จะยกระดับคุณภาพนะคะมีอยู่งานหนึ่งค่ะที่ต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะชื่อว่างาน isrmaxasia สองพันสิบสอง นะคะก็เป็นการแสดงสินค้าเกษตรประเภทข้าวอ้อยน้ำตาลนะคะที่เรียกว่าทำอย่างไรที่จะทำให้พืชประเภทข้าวหรือว่าอ้อยน้ำตาลเนี่ยมีคุณภาพดีงานนี้ก็จะเป็นการรวบรวมนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆที่จะเพิ่มศักยภาพในการผลิตสินค้าเหล่านี้ให้มีคุณภาพดีได้อย่างมากทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับบุคคลท่านหนึ่งค่ะต้องบอกว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็มีข้อมูลที่ดีที่จะให้องค์ความรู้กับคุณผู้ชมได้ในช่วงนี้นะคะท่านเป็นผู้จัดการฝ่ายโครงการนะคะคุณศิรพัฒน์เกตทานค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นคงจะต้องพูดคุยกันถึงสถานการณ์ของตัวข้าวหรือว่าอ้อยน้ำตาลตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับเอ่อผมว่าสถานการณ์ของข้าวอ้อยแล้วก็ น้ำตาลเนี่ยนะฮะเอ่อผมจะเน้นตัวตัวสองพืชหลักนี้เป็นเป็นเป็นตัวเริ่มต้นแล้วกันนะครับค่อนข้างมีความน่าสนใจทีเดียวครับเพราะว่าจริงๆแล้วคือประเทศไทยเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นผู้ส่งออกข้าวรายใหญ่ที่สุดของโลกนะครับในในในปัจจุบันเนี่ยเราก็ยังเอ่อครองความเป็นหนึ่งอยู่ทั้งทั้งที่ว่าเอ่อเริ่มมีประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาที่จะ
ค่ะ อืม
ช่วงชิงตำแหน่งตรงด้านนี้ไปไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆอย่างเช่นเอ่อเวียดนามหรือว่าอย่างเช่นเอ่ออย่างเช่นอินเดีย
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งกำลังจะช่วงชิงตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันว่าเอ๊ะใครจะเป็นเบอร์หนึ่งใครจะเป็นเบอร์สองหรือว่าใครจะเป็นเบอร์สาม
อืมเรียกว่าแข่งขันสูง
ใช่ใช่ครับแล้วก็ในแง่ของน้ำตาลเองเนี่ยของเราก็ได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ผลิตน้ำตาลมากเป็นอันดับหนึ่งในในเอเชียอีกเหมือนกันอาจจะเป็นรองเฉพาะในแง่ของประเทศอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
แต่อินเดียเนี่ยเขาก็เป็นผลิตน้ำตาลค่อนข้างเยอะแล้วก็เขา consume น้ำตาลคือเอ่อบริโภคน้ำตาลค่อนข้างเยอะ
อืมค่ะ
ประเทศที่ยังเป็นเบอร์หนึ่งอยู่ในแง่ของการผลิตน้ำตาลแล้วก็การปลูกอ้อยเนี่ยน่าจะเป็นที่บราซิล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าฐานการผลิตของของของประเทศไทยสำหรับพืชสอง สองตัวหลักเนี่ยมีความน่าสนใจไหมผมมองว่ามีความน่าสนใจมากแล้วก็ตลาดเนี่ยค่อนข้างกว้างอะครับแล้วก็ประเทศไทยเนี่ยก็มีพัฒนาการทางด้านการเกษตรสำหรับพืชสองชนิดนี้ค่อนข้างสูงอะครับ
อืม ค่ะโอกาสของประเทศไทยในการที่จะ
ครับ
ยังคงเป็นแชมป์หรือยังคงเป็นผู้นำเนี่ยเรายังไปได้อีกไกลไหมคะในพืชเหล่านี้
ครับเอ่อจริงๆแล้วถ้าพูดถึงโอกาสเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆเราเรามีโอกาสในการที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งหรือว่ารักษาความเป็นเบอร์หนึ่งสำหรับสำหรับข้าวแล้วก็เราเราก็อ้อยแล้วก็น้ำตาลเนี่ยได้นะครับแต่ปัญหาเท่าที่เราปัจจุบันเนี่ยฮะถ้าเราได้นั่งคุยกับนักวิชาการหรือว่าผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจทั้งสองประเภทเนี่ยจะมองว่าปัจจัยหลักที่เราจะต้องนั่งมองกันแล้วก็แก้ปัญหากันคือต้นทุนการผลิตนะครับ
อืม
ก็คือไม่ว่าจะเป็นต้นทุนการผลิตของข้าวหรือว่าต้นทุนการผลิตของการปลูกอ้อยเนี่ยของเขายังค่อนข้างสูงอยู่ครับงั้นเท่าที่ได้คุยกับทางไม่ว่าจะเป็นกรมการข้าวหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายเนี่ยนะครับประเด็นต่างๆที่ที่ทุกฝ่ายกำลัง
ค่ะ
ที่จะเข้าไปส่งเสริมมากๆคือเรื่องทำอย่างไรที่จะให้เกษตรกรและก็ชาวนาเนี่ยสามารถที่จะลดต้นทุนการผลิตได้อันนั้นเป็นปัจจัยที่คิดว่าน่าสนใจที่สุดถ้าเราสามารถแก้ปัญหาตรงด้านนี้ได้แล้วเนี่ยผมมองว่าเราจะสามารถที่จะ
อืม ค่ะ
แข่งขันกับประเทศ คู่ค้าอื่นๆได้ได้ได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของต้นทุนแล้วเนี่ยปัจจัยทางด้านต้นทุนนี่จะมาจากทางไหนบ้างคะ
ปัจจัยจากทางด้านต้นทุนก็ก็มาจากหลายหลายหลายส่วนแต่ปัญหาส่วนหนึ่งก็คือเป็นปัญหาเรื่องของกระบวนการเรื่องของการจัดการนะครับแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่ายังมีไม่มีการนำเทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่ที่จะเข้ามาช่วย
ค่ะ
ลดต้นทุนได้มากเพียงพออย่างนี้ครับยังยังใช้วิธีการ
ค่ะ
การเกษตรแบบเก่าๆอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นจุดหนึ่งซึ่งซึ่งทางภาครัฐเองก็เริ่มเข้ามาให้ความสนใจมากขึ้นมีการ
อืม อืม
พยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรเนี่ยนะมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตหรือว่าในกระบวนการของทางด้านการเกษตรเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อืมทีนี้เมื่อสักครู่ที่พูดถึงเรื่องของต้นทุนนี่ถือว่าเป็นจุดอ่อนในในภาคการผลิตของเราแล้วจุดแข็งของเราอยู่ตรงไหนคะ
ครับ จุดจุดแข็งก็อาจจะต้องมองว่าเราเนี่ย มีรากลึกอะฮะใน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 เชิงเทคโนโลยีทางด้านการปลูกข้าวมาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ย ความอันนั้นก็ถือจะเป็นจุดแข็งคือคือประสบการณ์ในการทำทำนาเกี่ยวข้าวหรืออะไรแบบนี้เราเราเรามีวัฒนธรรมที่เป็นค่อนข้างเป็นรากลึกแล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่ว่าเป็นจุดแข็งแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่ทุกคนกล่าวขานก็คือเรื่องของข้าวหอมมะลิไทยนะครับซึ่งซึ่ง
อืมค่ะ
ข้าวหอมมะลินี้ของเราก็คือถือเป็นข้าวอันดับหนึ่งของโลกเป็นข้าวเกรดดีคุณภาพดีครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเป็นน่าจะเป็นจุดแข็งที่สำคัญของประเทศไทย
อืม อืม พูดง่ายๆว่าแบรนด์ข้าวหอมมะลิถ้าเป็นแบรนด์ไทยนี่ก็เรียกเรียกราคาได้
ครับ ใช่ครับยังยังเป็นอะไรที่ที่ราคาราคายังค่อนข้างดีทุกคนก็ยินดีที่จะซื้อในส่วนตรงด้านนั้นครับ
นะคะเป็น ค่ะ ค่ะทุกวันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างที่คุณศิลพัฒน์ได้บอกไปนะคะประเทศคู่แข่งของเราเองเขาก็คงไม่หยุดนิ่งในการที่จะพัฒนาสินค้าของเขา เราเองก็ต้องไม่ยืนอยู่กับที่เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็ต้องพัฒนาเหมือนกัน วันนี้จึงมีการพูดกันถึงเรื่องของการที่จะนำนวัตกรรมเทคโนโลยีเข้ามาใช้ก็ต้องถามว่ามีความสำคัญอย่างไร
ครับ
และมีความจำเป็นแค่ไหนในการที่จะต้องนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในภาคการผลิต
อ่าจริงๆผมมองว่ามันค่อนข้างจำเป็นนะครับในการที่เอ่อผู้ประกอบผู้เอ่อชาวนาหรือเกษตรกรเนี่ยจะเริ่มที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการผลิตอ่าคิดง่ายๆครับสมัยก่อนตอนตอนที่ผมเป็นเป็นเด็กๆเนี่ยสมมติถ้ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งสักอ่าคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมครับแล้วก็มีลูกประมาณสักสามคนเวลาจะไปทำนาทุกคนห้าคนก็ลงไปทำนาด้วยกันงั้นพื้นที่ทำนาเท่าเดิมเนี่ยคนห้าคนทำ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อมันก็จะสามารถจะทำนาได้ใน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 ระยะเวลาหรืออะไรต่างๆที่ค่อนข้างเหมาะสมแต่ในในในสมัยปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ครอบครัวนี้มีห้าคนอ่าลูกสาวก็ไปเรียนมหาลัยลูกชายก็ไปเรียนช่างกลหรืออะไรแบบนี้มันคนที่จะอยู่ทำนาก็เริ่มจะไม่มีแล้วใช่ไหมครับเหลือพ่อกับแม่เพราะฉะนั้น
ค่ะ เหลือพ่อกับแม่ ค่ะ
การที่จะเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้เนี่ยมันก็จะช่วยเสริมให้ครอบครัวนี้สามารถที่จะเอ่อยังรักษา อาชีพต่อไปได้แล้วก็มีเครื่องทุ่นแรงที่จะเข้ามาช่วยขณะเดียวกันการเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้นี่ก็จะช่วยกระบวนการในเรื่องของการลดต้นทุนแล้วขณะเดียวกันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการผลิตให้ได้
อืม
ดีขึ้นมากขึ้นแล้วก็เพียงพอกับความต้องการเพราะฉะนั้น ผมว่าในอนาคตประเทศไทยเนี่ยนะการเกษตรน่าจะพัฒนาเข้าไปเป็นการเกษตรเชิงอุตสาหกรรมคือปลูกพื้นที่ได้ใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเครื่องเครื่องจักรเครื่องมือเข้ามาช่วยถ้าเกิดอย่างเช่นเราเราเราไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาทำเขาปลูกมะเขือเทศเป็นร้อยร้อยไร่เลยนะแต่เขามีคนทำงานอยู่ใน สวนมะเขือเทศของเขาเนี่ยเพียงไม่กี่คนหรือว่าอยู่ในฟาร์มของเขาเพียงไม่กี่คนนอกนั้นเขาจะใช้เครื่องมือ
แค่ไม่กี่คน อืม
เข้ามาช่วยเหลือทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการทำนาหรือว่าการทำการเกษตรมันก็จะเป็นอะไรที่ที่ที่สบายมากขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น
อืม
ครับ
อย่างที่เราได้เห็นนะบางทีตั้งแต่กระบวนการหว่านเมล็ดพันธุ์อย่างสมัยก่อนนี่ก็ต้องที่นาแปลงหนึ่งใช้คนกัน
ครับ ครับ
สิบคนแต่สมัยนี้เนี่ยพอมันมีเรียกรถหว่านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ อ่ารถหวานเครื่องหวานใช่ใช่ครับอืมแล้วก็มีเอ่อตอนนี้ข้าวข้าวที่เขาแนะนำกันก็เป็นเรื่องของ
คนคนเดียวขับ ได้เลย ค่ะ
กล้าโยนหรือข้าวโยนหรืออะไรแบบนั้นมันก็จะการใช้เทคโนโลยีมันก็ทำให้การทำงานมีความรู้สึกน่าสนุกมากขึ้นแล้วก็แล้วก็น่าสนใจมากขึ้นครับ
อืม ค่ะเอาละค่ะทีนี้เราก็จะมาเข้ากันในเรื่องของงานที่ชื่อว่า isrmaxasia สองพันสิบสองนี่แหละค่ะในงานนี้มีที่มาของโครงการยังไงคะ
ครับครับ อืมงานนี้ต้องต้องเล่าแบบนี้ครับว่างานนี้มาค่อนข้างไกลเนอะคือจริงๆแล้วงานนี้เริ่มต้นขึ้นที่ประเทศอินเดีย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเอ่อเอ่อทาง Impact เนี่ยฮะจะจะจะร่วมงานกับเอ่อ Pixie ฮะ Pixie Consulting เอ่อ Solution จากประเทศอินเดียซึ่งเขาจะจัดงาน isrmax ที่ประเทศอินเดียฮะเพราะว่าอินเดียนี่ก็ถือเป็นเอ่อเจ้าในเรื่องของการทำเรื่องของข้าวแล้วก็เรื่องของการปลูกอ้อยแล้วก็ทำน้ำตาล
ค่ะ
ทีนี้เอ่อตอนจัดงานที่อินเดียเนี่ยครับมันจะเป็นงานเชิง ประเทศเขาค่อนข้างใหญ่นะประชากรเขาค่อนข้างเยอะแต่นี้เวลาเขาจัดงานเนี่ยมันก็จะเป็นงานแค่ลักษณะเป็นงานแค่ national อะฮะเป็นแค่ national show คือเป็นงานสำหรับในประเทศ
ค่ะ
พอเขาอยากจะทำให้งานนี้กลายเป็นงาน international show ใช่ไหมครับเขาก็เลยไปหา เขาก็บินมาประเทศไทยเพื่อว่าเพราะเขาได้ชื่อว่าประเทศไทยนี้เป็นเอ่อเป็นเจ้าทางด้านการปลูกข้าวทำส่งออกข้าวแล้วก็ทำเรื่องของตัวอ้อยแล้วก็น้ำตาลแล้วก็มามามาคุยกันเขาก็จะใช้สถานที่ที่
ค่ะ
Impact เป็นตัวจัดงานนะครับทีนี้ทางคณะผู้บริหารของ
อืม
Impact ก็มองเอ๊ะประเทศไทยนี่ก็เป็นผู้นำทางด้านข้าวเนาะเป็นไม่เป็นรองใครในเรื่องของน้ำตาลก็เอ๊ะทำไมไม่มีความรู้สึกเอ๊ะจับมือกันแล้วก็ร่วมกันเพื่อจะจัดงานนี้ให้มันเป็นงานสำหรับระดับประเทศนะฮะที่จะ
อืม
เข้าไปนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาช่วยผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ชาวนาเลยหรือว่าในแง่ของของภาคธุรกิจการเกษตรนะฮะที่ต่อเนื่องกับข้าวแล้วก็ข้าวข้าวโพดแล้วก็อ้อยอะครับ
แสดงว่าการจัดงาน isrmaxasia ครั้งนี้นี่เป็นเป็นเจ้าภาพร่วมกันเหรอคะระหว่างไทยกับอินเดีย
อ่าใช่ครับเป็นเป็นเจ้าภาพร่วมกันระหว่างบริษัท Impact Exhibition Management กับ Pixie Consulting Solution นะครับจากประเทศอินเดียใช่ครับ
ค่ะ มีหน่วยงานราชการเข้ามาสนับสนุนด้วยไหมคะ
จริงๆตรงด้านนี้ต้องต้องขอบคุณสองหน่วยงานหลักนะฮะที่เข้ามาสนับสนุนการจัดงานหน่วยงานแรกเนี่ยคือกรมการข้าวฮะกระทรวงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับแล้วก็อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับซึ่งซึ่งเห็นความสำคัญของงานนี้ครับเพราะว่าจะเป็นช่องทางในการที่จะแนะนำแล้วก็โปรโมทเกี่ยวเรื่องการนำเทคโนโลยีเข้าไปใช้ในกระบวนการผลิตทางด้านการเกษตรนะฮะก็เลยให้การสนับสนุนที่จะเข้ามาจัดกิจกรรมร่วมกันภายในงาน
ค่ะ
isrmaxasia สองพันสิบสอง ครับ
อืมค่ะ อย่างที่คุณศิรพัฒน์ได้บอกไปนะว่างานนี้จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นกันที่ประเทศอินเดีย วันนี้เนี่ยเขาให้ความสนใจในการที่จะมาเป็น partner ร่วมกับของไทยเราก็ต้องถามเหมือนกันว่าเอ่ออะไรทำให้เขามีความรู้สึกว่าเขาสนใจประเทศไทยในแง่ของพืชเหล่านี้ แล้วก็คิดว่าเขาต้องการอะไรจากเรา
ครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นเป็นสองส่วนนะฮะส่วนแรกที่สุดเลยก็คืออย่างที่ที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่า
ค่ะ
ประเทศไทยเนี้ยเราเป็นผู้นำทางด้านการส่งออกข้าวแล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องของตัวน้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นการมาจัดประเทศไทยนี้ก็คือเหมือนกับว่าเข้ามาในแหล่งที่เป็นรากฐานการผลิตโดยตรงประการที่สองคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่จะถือได้ว่าเราเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมองว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเขาสามารถที่จะเข้ามาจัดงานในประเทศไทยแล้วก็กรุงเทพเราหรือประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของอาเซียนเมื่อเมื่ออาเซียนเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคของ
ค่ะ ค่ะ
เอ อี ซี อะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการ free trade ในภูมิภาคภูมิภาคอาเซียนทั้งหมดเนี่ยครับแล้วก็มีการที่มีประเทศไทยเป็นศูนย์กลางจะทำให้ทุกประเทศที่อยู่ในภูมิภาคนี้ได้รับประโยชน์จากการจัดงานในในครั้งนี้ครับ
อืมค่ะแหมพูดถึงเรื่อง
ครับ
เอ อี ซี แล้วก็อยากจะถามนิดนึงเหมือนกันนะคะคิดว่าการจัดงาน
ครับ
isrmaxasia สองพันสิบสอง จะต่อยอดเอ่อไปสู่เวทีประชาคมอาเซียนได้อย่างไรบ้าง
จริงๆแล้วการจัดงาน Exhibition ก็จะเหมือนกับงานอื่นๆเนี่ยนะครับคือเราจะมองอะไรที่ค่อนข้างไปข้างหน้านิดนึงงั้นเราเราก็คล้ายๆกับ partner เราที่ประเทศอินเดียเนี่ยครับว่าเราน่าจะใช้งานเนี้ยเข้าเป็นจุด ศูนย์กลางในการที่จะดึงผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในแง่ของตัว exhibitor ซึ่งเป็นผู้แสดงสินค้าหรือว่าผู้เข้าชมงานเนี่ยจากภูมิภาคเอเชียให้เข้ามาใช้งาน isrmaxasia สองพันสิบสอง นี่ฮะเป็นเวทีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนความรู้แล้วก็ในแง่ของการทำธุรกิจการค้าหรือว่าเป็นกระทั่งในแง่ของการหา partner เพราะว่าในอนาคตเนี่ยพอมันเป็น เอ อี ซี ทั้งหมดแล้วเนี่ยนะฮะการค้าก็จะค่อนข้าง ง่ายคือคือเป็น free trade ใครไปขายที่ไหนก็ได้ทีนี้ถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเขาก็สามารถโอเคมีมีออฟฟิศอยู่ที่ประเทศไทยเขาก็ไปตั้งที่มาเลเซียก็ได้ไปตั้งที่อินโดนีเซียก็ได้ไปตั้งที่ฟิลิปปินส์ก็ได้เพราะเขามีศักยภาพทางด้านการเงินการลงทุนแต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทขนาดเล็กเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้คือคือเงินก็มีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างเครือข่ายทางการทางการค้าเนี่ยนะครับก็คือแลกเปลี่ยนการค้าซึ่งกันและกันเป็นพันธมิตรด้วยกันโอเคเอาฉันผลิตนี่เธอผลิตนู่นฉันผลิตน้ำตาลเธอผลิตถุง
ค่ะ อืมค่ะ อื
แล้วก็เธอทำเรื่องรถขนส่ง
ม ค่ะ
แล้วก็โอเคเอามาเอามารวมกันก็คือเป็นผลิตภัณฑ์น้ำตาลใส่ถุงเอารถไปส่งขายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงทางการค้าในรูปแบบการสร้างพันธมิตรทางธุรกิจอะฮะมันจะเกิดขึ้นภายในงาน
อ่า
isrmaxasia เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมกำลังพยายามจะบอกก็คือว่า ในงาน isrmaxasia เนี่ยนะครับนอกจาก ผู้ชมงานชาวไทยหรือเกษตรกรชาวไทยซึ่งเป็นหัวใจหลักแล้วเป็นเป็นเป็นกลุ่มหลักที่เราต้องการจะให้เข้ามาชมงานเนี่ยนะครับเราก็ยังจะมีการเรียนเชิญ visitor นะครับผู้เข้าชมงานจากประเทศต่างๆเนี่ยฮะเข้ามาร่วมงานด้วยไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรเมียนมาหรือว่ามาเลเซียอินโดนีเซียอะไรเงี้ยครับเรากำลังเรียนเชิญ
อืม อืม
ในในส่วนตรงนั้นนั้นเพราะเรามองว่าเวทีของ isrmaxasia สองพันสิบสองเนี่ยน่าจะเป็นเวทีกลางทางด้านการค้าที่จะ
อืม
ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามา เพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตในในในอุตสาหกรรมการเกษตร
อืมเท่าที่ฟังก็อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์วินวินนะคะได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียว
ครับ อ่าใช่ครับ ครับครับ
ค่ะทีนี้อยากจะถามกันอ่านในงานนะคะที่ที่จะจัดเนี่ยภายในงานเนี่ยเราจะมีการนำเสนออะไรให้กับผู้ที่มาเข้าชมงานบ้าง
ครับ อย่างอย่างที่บอกนะครับว่างานงาน isrmaxasia สองพันสิบสองเนี่ยเป็นงานที่ที่เราเน้นเรื่องของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในกระบวนการทางด้านการเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของเทคโนโลยีในการ เกษตรเนี่ยตั้งแต่ต้นน้ำ
ค่ะ
กลางน้ำจนปลายน้ำถ้าเกิดภาษาของของทางวิชาการเขาจะเรียกเป็น pre-harvest
ค่ะ ค่ะ
ก็คือตั้งแต่การปลูกการเพาะ
ก่อนก่อนเก็บเกี่ยว
ก่อนการเก็บเกี่ยวคือปลูกดำแล้วก็มาเก็บเกี่ยวเป็น harvest พอหลังจาก
ค่ะ
harvest ก็เป็นเรื่องของ post harvest ก็คือพอถึงเช่นเกี่ยวข้าวได้แล้วก็เอาข้าวเข้าโรงสีนะครับพอเข้าโรงสีเสร็จก็สีข้าวออกมาทำข้าวเป็นแพ็คถุงแล้วก็ส่งขายเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการลักษณะแบบนี้ฮะอันนี้คือเทคโนโลยีที่ใช้
ค่ะ อืม
ในกระบวนการผลิตข้าวแล้วก็น้ำตาลทั้งกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบอะฮะงั้นคนที่มาในงานนี้ก็จะได้เห็นเทคโนโลยีเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่มีตั้งแต่ปุ๋ยยาฆ่าแมลง
อืม
รถแทรกเตอร์รถไถนารถดำนาอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็จะไปถึงกับ
อืม
กระบวนการที่ใช้ในโรงสีข้าวเครื่อง Color Sorter คือเครื่องแยกเมล็ด เมล็ดข้าวแยกสีเมล็ดข้าวจนไปถึงเครื่องแพ็คถุงอะไรอย่างเงี้ยครับในในในแง่ของกระบวนการน้ำตาลก็คล้ายๆกันตั้งแต่ปลูก
อืม
ปลูกอ้อยเกี่ยวอ้อยยังไงแล้วก็จะเป็นพอเข้าโรงหีบน้ำตาลทำยังไงอะไรเงี้ยจะเป็นเทคโนโลยีในกระบวน
ค่ะ คือเห็น process ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ใช่ครับใช่
มันจะมีการพูดกันถึงเรื่องของช่องทางการตลาดด้วยไหมคะในงาน
อ่าอ๋อขอบคุณมากเลยครับที่ที่ถามตรงนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจเพราะว่าการเกษตรเนี่ยมันต้องจบด้วยการค้านะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
จะมีสอง สามหน่วยงานที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้าเป็นเรื่องของข้าวเนี่ยทางกรมการข้าวฮะจะมาจัดเป็นเป็นเป็น conference นะฮะการประชุม เชิงวิชาการนานาชาติเนี่ยชื่อว่า Thailand Rice Science Conference พูดถึงเรื่องการพัฒนาทางด้านการผลิตข้าวอันนั้นอันนั้นเป็นเรื่องเป็นเรื่องเบื้องต้นขณะเดียวกันเนี่ยในส่วนของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
ค่ะ
ก็จะมีการจัดงานสัมมนาเนี่ยให้ความรู้กับชาวไร่อ้อยและก็ผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาลในการ ว่าปลูกอ้อยยังไงใช้พันธุ์อ้อยอะไรแล้วก็ในกระบวนการผลิตน้ำตาลทั้งหมดแล้วก็จะมีการแจกรางวัลชาวไร่อ้อยดีเด่น
ค่ะ อืมค่ะ
โรงงานน้ำตาลดีเด่นอะไรตรงด้านนั้นก็เป็นในแง่ของกระบวนการผลิตแต่อีกอันหนึ่งที่ว่าคิดว่าน่าสนใจเนี่ยนะฮะคือเราร่วมงานกับทางอัฟมาอัฟมานี่จะเป็นองค์กรทางด้านการค้า พืชทางด้านการเกษตรในในภูมิภาคเอเชียเขาจะมาจัดเป็นเป็นคล้ายๆกับเป็นฟอรัมอะฮะจะพูดก็คือจะนำผู้ประกอบการจากหลายๆที่ฮะจากหลายๆประเทศเนี่ยทางที่ดูในเรื่องของทางด้านการค้าเข้ามานั่งให้แนวคิดนะครับว่าทำยังไงเราถึงจะสามารถพัฒนาทางด้านการค้าใน
ค่ะ
ทำการตลาดผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรออกไปยังต่างประเทศได้
อืม
ตรงด้านนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับเกษตรกรที่ที่มีความสนใจคือนอกจากผลิตแล้ว วางแผนเรื่องการตลาดได้ด้วยตัวเองหรืออะไรแบบนั้นนะฮะที่จะเข้ามาร่วมฟังการ
อืม
เสวนาในส่วนตรงด้านนั้นนะครับ
ค่ะ พูดง่ายๆว่าก็คือเข้ามาก็จะมีในเรื่องขององค์ความรู้นะคะในในกระบวนการการผลิตต่างๆให้ด้วยนอกเหนือจากเราจะผู้ที่มาชมงานจะได้เห็นในเรื่องของกระบวนการการผลิตแล้วเนี่ย
ครับ การผลิตใช่ครับ
พูดถึงเรื่องของนวัตนวัตกรรมเทคโนโลยีเราจะได้เห็น ความแปลกใหม่ทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีในงานนี้หรือเปล่า
จริงๆแล้วความแปลกใหม่ในแง่ของตัวเทคโนโลยีก็ก็ก็น่าจะมีบ้างนะครับอย่างเช่นเอ่อ exhibitor รายใหญ่ๆที่ที่เข้ามาร่วมงานนี่อย่างเช่น
ค่ะ
คูโบต้านะฮะอย่างเช่นบริษัท เอ แพม ซึ่งเขาจะเป็นตัวแทนจำหน่ายของ ผลิตภัณฑ์ New Holland นะครับแล้วก็ เชอรี่นะฮะเชอรี่นี่ก็จะเป็นเครื่องจักรทางด้านข้าวเหมือนกันเขาก็จะนำตัวเทคโนโลยีล่าสุดนะฮะของเขาเข้ามาและอย่างเช่นคูโบต้าเนี่ยเขาก็มีอุบไตไว้นิดหน่อยว่าเขาจะมีเครื่องจักรใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจที่จะสามารถที่จะเข้าไปลดทุนต้นทุนการผลิตในเรื่องของ
อืม ค่ะ
การผลิตตอนนี้เขาก็คือทางคูโบต้าเนี่ยเขาอยากจะเจาะเข้าไปในกลุ่มของ ไร่อ้อยอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเพราะไร่อ้อยนี่ก็ต้นทุนการผลิตก็เป็นปัญหาหลักอันหนึ่งนั้นคูโบต้าเขาก็จะมีเครื่องจักรเทคโนโลยีอันหนึ่งซึ่งจะเข้าไปทำงานในไร่อ้อยแล้วทำยังไงเนี่ยมันถึงจะลดต้นทุนการผลิตได้แต่เขาบอกว่าขอให้อุบ
อืมค่ะ อ่า
อบไว้ก่อนแล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะรู้อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเข้ามาชมกันภายในงาน
ว่าง่ายเป็นเครื่องจักรกลที่ที่เป็นนวัตกรรมใหม่
ครับเป็นเครื่องจักรใหม่ล่าสุดครับ
ว่าง่ายว่า เปิดตัวกันครั้งแรกในงานนี้เลย
ใช่ครับอันนั้นคือทางที่ทางคูโบต้าเขาเตรียมไว้ครับ
อ๋อ ค่ะแหมต้องบอกว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะคนที่อยากจะไปได้เห็นว่าอ๋อมันมีมันมีความสามารถในการที่จะเพิ่มศักยภาพทางด้านการผลิตแค่ไหนเนี่ยงานนี้ต้องบอกว่าพลาดไม่ได้
ครับ ใช่ครับครับ
นะคะแต่ก็ต้องถามเหมือนกันนะคะเรื่องเรื่องเมื่อสักครู่เราพูดกันถึงเรื่องของอ้อยอ้อยที่จะไปสู่อุตสาหกรรมผลิตน้ำตาลเนี่ยทุกวันนี้มันก็จะมีอ้อยที่นอกเหนือจากการผลิตน้ำตาลแล้วมันก็จะมีอ้อยที่
ครับ
ในไปเป็นผลิตเพื่อพลังงาน
ครับ
ถามว่าวันนี้ในในภาคของการผลิตเนี่ยมันมันจะทำให้ให้เกิด การขัด ขัดแข้งขัดขากันเองหรือเปล่าในในในภาคการผลิตหรือเรื่องของปริมาณความสามารถทางด้านปริมาณในการผลิตเนี่ยทุกวันนี้
ความต้องการหรืออะไรที่ว่าจะไม่ไม่พอมาทำน้ำตาล
อ่ามันจะไม่เพียงพอหรือเปล่า
อืม จริงๆแล้วอ้อยนี่ถือว่าได้เปรียบกว่าพืชอื่นๆอย่างเช่นในแง่ของตัวมันสำปะหลังหรืออะไรเท่าที่ทราบเนี่ยนะครับเพราะว่าได้ได้คุยกับผู้ประกอบการในแง่ของโรงงานน้ำตาลเนี่ยเขาจะบอกแบบนี้ครับพวกอ้อยเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะผลิตที่ผลิตเป็นน้ำตาลส่วนที่เอาไปทำเป็นเป็นเป็น
ค่ะ
เป็นก๊าซหรือเป็นพลังงานเนี่ยจะเป็น by product อะฮะจะเป็นจะเป็นของเหลือที่เหลือจากการผลิตอ้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ไม่รบกวนซึ่งกันและกันนะฮะจริงๆแล้วมันจะเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำเพราะว่าแทนที่จะเป็นของเหลือแล้วก็ทิ้งเนี่ยเขาก็สามารถจะแปรรูปตรงด้านนั้นเป็นพลังงานได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในในในเรื่องของอ้อยเนี่ย การนำอ้อยมาใช้เป็นเป็นพลังงานเนี่ยจะไม่มีการไม่มีผลกระทบต่อตัวการผลิตน้ำตาลเลยฮะปริมาณการผลิตน้ำตาลก็คือยังจะยังจะคงเดิมอาจจะต่างจากจากพืชอื่นๆอย่างเช่นพวกถั่วเหลืองข้าวโพดหรือว่าหรือว่ามันสำปะหลังซึ่งพวกนั้นเนี่ยสมมติถ้าเกิดว่าจะเอาไปเข้าทำเป็นพลังเป็นพลังงานใช่ไหมครับเขาก็ต้องเอาไปทำเป็นพลังงาน
อืม อืม
โดยตรงก็คือดึงจาก ตัวตัวผลิตภัณฑ์หลักที่เราจะเอามาใช้บริโภคหรือว่าให้เป็นอาหารสัตว์หรืออะไรแบบนั้นดึงไปแต่อ้อยนี่ไม่ใช่ฮะอ้อยนี่คือว่าเราก็ยังผลิตน้ำตาลได้เดิมของที่เหลือนะฮะที่ที่เป็น
ค่ะ
กากอ้อยหรืออะไรแบบนี้เนี่ยฮะเขาสามารถจะเอาไปทำเป็นเป็นพลังงานได้เพราะฉะนั้นคือการทำพลังงานจากอ้อยเป็นการนำ
เป็นกากอ่าค่ะ อ๋อ
by product ฮะเข้าไปทำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็
อืม ค่ะ
จริงๆแล้วจะต้องบอกแบบนี้ฮะเท่าที่คุยกันเนี่ยผู้ประกอบการบางรายบอกว่า อ้อยเนี่ย จะเป็นกลุ่มเดียวที่ยังสามารถจะนำไปไปไปใช้เป็นเป็นพลังงานได้แล้วก็ได้ค่อนข้างดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับ
อืม
กลุ่มของพืชอื่นๆเพราะมันเป็นงานเวทีของการเกษตรระดับนานาชาติ
อืมค่ะ
นะครับที่จะ มีผู้ซื้อผู้ขายมานะฮะแล้วก็ผู้นำเทคโนโลยีแล้วก็ขณะเดียวกันเกษตรกรนะครับที่จะ
ค่ะ
นำเทคโนโลยีเข้าไปใช้ในกระบวนการการผลิตของตัวเอง
การผลิต จุดประสงค์หรือว่าเป้าประสงค์การจัดงานเราเน้นการส่งออกเท่านั้นหรือเปล่า
เราต้องการที่จะสร้างเวทีการค้าทีนี้คือการนำเทคโนโลยีเข้ามาเผยแพร่ให้กับ เกษตรกรของไทยได้ดูใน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 ประเทศไทยเองก็น่าจะเป็นโอกาสแทนที่เราต้องเดินทางไปไกลก็มาที่
ค่ะ
Impact เมืองทองธานี